สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะอีกแล้วครับ มื้อนี้มีพ่อพันธุ์นะครับ บอกยังไงไซส์จัมโบ้นะครับ เอามาให้พี่น้องเกษตรกร FC เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พัฒนานำกันนะครับ เป็นงัวที่สีบักตาลพี่น้อง ออกดำเลยนะครับ เป็นพันธุกรรมของเจ้าซุปเปอร์แบ็คนะครับ แข้วคู่พี่น้องนะครับ แข้วคู่ งัวตัวนี้แข้วคู่ หูนี่บ่มีก่ายตาหน่อยๆเลย เห็นบ่นี่ บ่มีกระทบจักเม็ดเลย เขานี่มีนิดนึงนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาหมดพุ้นล่ะ เบิ่งความหนา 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 เบิ่งรอบๆ เบิ่งท้าย โอ้โห ท้ายนี่ว่ามันโอ่ง <laughs> บ่แม่นบักนาวตัดเด้ ว่ามันโอ่งมังกรพุ้นล่ะ ป๊าด นี่ จุด เป็นจุดอยู่ท้ายนี่คือสิสมัยเป็นลัมปี แต่ตอนน้อยๆ นี่มีตำหนินิดเดียวนะครับ แต่ว่าบ่มีจุดว่าเป็นลัมปีเลย เกลี้ยงดีปานหยัง ตอนนี้บ้องเริ่มแทงแล้ว เริ่มสิผสมได้แล้วนะครับ นี่ ลูกชายเจ้าซุปเปอร์แบ็ค นี่ ผู้ใดสิเอาไปพัฒนา ผู้ใดสิเอาเป็นพ่อพันธุ์ แข้วคู่พี่น้องนะครับ แข้วคู่งัว 2 ปีหน่อยๆนะครับ นี่ มื้อนี้สิมาเปิดให้พี่น้องได้ไปพัฒนานำกัน หางลากดินเลยพี่น้อง พุ้น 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 เบิ่งเอา เบิ่งเอา พุ้นล่ะ เพราะว่ามันหางแข่ ป๊าด เบิ่ง เบิ่งสะอ่อนเบิ่ง ป๊าด บักใหญ่เลย เบิ่งท้าย เบิ่งบ้อง พุ้น เบิ่งบ้อง เชื่องเด้พี่น้อง เบิ่งนอก นอกนี่บ่ล้มเลย ตั้งงามปานหยัง พุ้นล่ะ เอา อยากฟังราคาสิบอกบัดนี้ ทักมาเลยนะครับ ทักก่อนได้ก่อน ทักช้าบ่ทัน 50,000 กับ 5,000 นะครับพี่น้อง 55,000 นะครับ เป็นราคาที่พี่น้องต่อรองได้นิดๆนะครับ มาเลยนะครับพี่น้องครับ งัวนี่อยู่บ้านหนองโพน ตำบลไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ท้ายรายการผมใส่เบอร์ไว้พี่น้องทักเข้ามา ทักช้าบ่ทันนะครับ ลูกชายซุปเปอร์แบ็คสุดหล่อเลยครับพี่น้องครับ เอาทักเลยครับพี่น้อง